ตาลค่ะจากคุณอินซีนะคะ
ครับบุ๊คครับ
พวกเราคู่ซ่าพาตะลุย
คู่ซ่าพาตะลุย วันนี้เราไปสระบุรีกัน
สระบุรี
สระบุรี
ได้ข่าวว่าจะพาไปสวนมิ่งสวนมิ่งมงคล
ใช่สวนมิ่งมงคลครับ
นะคะ ก่อตั้งมาแล้วเก้าปีถามว่าห้องน้ำเนี่ยสวยสวยกว่าเลยด้วย
อ่าเดี๋ยวเราไปลองฉี่หน่อยแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยงั้นอันนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปไปไปที่สวนมิ่งกัน
อ่า เดี๋ยวอ่านแล้วขมิบไปเลย
ได้เลยโอเค
ไปฉี่ที่นู่นทีเดียวไปเราตามกันไปเลย
ได้เลยค่ะไป ลุย
ลุย อ้าวถึงกันแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึง
ต้องทำอย่างนี้
เอาต้องทำอย่างนี้
งั้นไม่ลง อ้าว
อ่ะเชิญครับเชิญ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 
โอ้โหบุ๊ก
สวยงาม
ต้นไม้เยอะมากใหม่ก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยต้นไม้เตี้ยแค่นี้เลยนะตอนนี้ดูสิ
โอ้ตอนนี้แบบสูงใหญ่ไปหมดแล้ว
สูงใหญ่แล้วก็ชะอุ่มเขียวชะอุ่มสุดๆสุดไม่ค่อยได้เจออากาศบริสุทธิ์ breeze
เออ
breeze เอ
เออ
อสดชื่นค่ะไป
ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เราก็เดินเข้าไปชมข้างในมีอะไรบ้างนะ
ให้พี่เขาอยู่ไหน
ที่เราตามหาใครเราตามหาใครกันอยู่นะเนี่ยบอกบอกว่ามีอ้าวเจอตัวเป็นๆแล้วสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะพี่
ครับ
ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่สันพี่สัญชัยก็พี่ขวัญชัยนะคะ
พี่ขวัญชัย ครับ
ใช่นะครับ
ครับ
พี่ขวัญชัยเป็นผู้ดูแลสวนที่นี่นะคะสวนมิ่งมงคลที่นี่ก็
ครับ ครับ ครับ
ดูแลได้สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มรู้กันดีกว่ากันดีกว่านะว่าสวนมิ่งมงคลเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะพี่
อ่าครับครับผมคือปูนอินทรีย์เนี่ยเราได้ผลักดันโครงการเนาะสวนสาธารณะต้นแบบในเรื่องของการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมเนาะเพื่อ
ค่ะ
ครับผม
เฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่เก้าสร้างบนพื้นที่ตรงโซนนี้โซนนี้ก็ยี่สิบสองไร่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองไร่
นะครับยี่สิบ
ประมาณยี่สิบสอง
เลยนะฮะ
สองไร่
ไร่นะกี่ปีแล้วเอ่ย
คือเราเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
เนาะ
ใช่ค่ะห้าสิบสี่
แล้วใช้เวลาสร้างก็สองปี
ค่ะ
มาเสร็จเอาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ประมาณสองปี ค่ะ
นะครับ
แต่มันมีเอ่อ ดูอะไรได้บ้างครับมีอะไรน่าชมพาไปชมกันดีกว่า
กันอยู่แล้วป่ะ งั้นเราไปดูแต่ละจุดกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเรามีนักวิ่งโอลิมปิกนะคะนักวิ่งโอลิมปิกมาด้วยนะคะก็คือ
ว่ามีอะไรกันบ้างอ่ะตามดูเลยครับ
เอ่อเขาได้ฉายาว่านักวิ่งนมสดนะคะเอ๊ะทำไมหินมันก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยพี่ขวัญชัยหิน
อ๋อ ตรงนี้เนี่ยนะครับพอดีก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ค่ะ ธุรกิจ ค่ะ
สินค้าของเราด้วยนะครับก็เป็น
ใช่
อินทรีย์ทูกรีดครับ
ใช่เพราะเมื่อกี้เดินผ่านมาไม่มีน้ำขังเลยค่ะตรงจุด
ใช่ครับ ก็คือตรงนี้คุณสมบัติเนี่ยหนึ่งตารางเมตรสามารถที่จะซึมน้ำได้สองร้อยลิตรต่อ
โอ
ค่ะ
นาที
้
อินซีเวลาทำอะไรเขาไม่ทำธรรมดานะจ๊ะเขา
ไม่ทำมันต้องทำ
ใช่ครับ
จะต้องใช่ก็ต้องทำจริงจังและทำเพื่อ
จริงจังต้อง
เป็นรูปธรรม
สังคมนะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติจุดที่หนึ่งนะคะโอ้โหลมเหมือนลมเหมือนลมจะมาต้อนรับพวกเราพี่พี่ขวัญชัยอ่ะหนึ่งสองสาม
เย็นมาก
นิดนึงนะคะเพื่อให้ได้โอโซนค่ะเพราะเราอยู่กรุงเทพเราไม่เคยเจอไงพวกเราแบบตื่นเต้นเราตื่นเต้นอะไรกับโอโซนอะไรพวกนี้นะคะไปเราเข้าไป
พาเขาไปดู
อ่าชมค่ะ
เชิญครับ นี้เป็น พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วก็
รัชกาลที่เก้าเนาะค่ะ
รอบๆนี้ก็จะเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ในภารกิจต่างๆของท่าน
อืม ของท่านนะคะโอ้โห
นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ท่านยังเล็กๆครับ
ส่งพะเยาค่ะ
ไป
อีกจุดค่ะ
ที่สองก็คือสินค้าโอท็อป
ใช่
ใช่ครับ
พูดถึง
สวัสดีค่ะโอ้โห
ที่ร้านเรานี่มีอะไรบ้างนะครับที่ร้านนี้
ส่วนมากนะคะของเราเราจะเน้นพวกของกลุ่มชุมชนกลุ่มค่ะ
เนี่ย นี
คือ่ค่ะ
อ่าบุ๊กต้องใส่ในบ้านไง slipper ไง
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ รองเท้านี่มีที่นี่ที่เดียวเป็นเป็นของกลุ่มกลุ่มบ้านป่า
สวยมาก
โอ
ทับกวางเนี่ย้ค่ะที่ที่เดียวใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่านี้
อันนี้ฝาเรือน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้คะ
ฝรั่งนะ
อันนี้คือฝาเรือน
ใหญ่เท่าหน้าเราเลยอะดูใหญ่มาก
แต่ไม่แมวฮะ
เผื่อไปใช้เป็นการ์ดได้นะครับเล่นมวยเล่นมวย
ใช่ไหมคะเออเออเวลาเวลาต่อยมวย
เล่นมวยนี่เป็นการ์ดได้เลยนะครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเป็นการ์ดได้ไหมเอาไปนอนก็ได้
หมอนได้ไหมโอ้ยได้
หวยตัวเนี้ยเป็นของทับกวางของที่นี่
หมูฝอย
อืม
เลย
ค่ะหมูฝอย
เออขนุนเอยพวกขนมเอยพวกเนี้ยค่ะ
ฝากจากสระบุรีนะ
จะใช่ค่ะจะเป็นของฝากซึ่งของฝากเนี่ยจะมีเยอะมาก
โอ้ดูสิคะ
ค่ะ
ของพรีเมียมจากของปูนของปูนอินทรีนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะมีพัด
มีพัดเวลาร้อนของสวน
สวนมิ่งมงคลใช่
อ๋อ
มิ่งมงคลเลย
ค่ะซึ่ง
เป็นพัดของสวนมิ่ง
นะคะ
เราขายสิบบาทเท่านั้น
เลย
สิบบาท
ปากกาเราก็ขายสิบบาทเขียนดีนะคะแล้วเรามีเสื้อ
โอ้ยเป็นเสื้อ limited เลยนะครับเนี่ย
มีเสื้อที่ อันนี้ตัวโชว์
นี่ไง อันนี้พับเก็บได้นะจ๊ะเออพับเก็บเหลือนิดเดียวเราก็มีเจ้าปูนดีปูนเด่นนะคะพระเอกของเรายืนขายของอยู่เสื้ออินซีสวยๆก็ซื้อใส่ไปเท่ๆนะคะสวัสดีค่ะพี่โส
นะครับป้ายที่ได้เราได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ
ห้องน้ำที่สวยสะอาดที่สุด
อืม สุดๆไปเลยอ่ะ
ในประเทศ
ไป bye bye
ขอห้องน้ำก่อนนะครับ
bye bye
ห้างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเป็นสินค้าหรือว่า
ค่ะ
product ของปูนอินทรีย์ทั้งหมดก็จะเป็นพวกคอนวูด
อืม ค่ะ คอนวูดไม้คอนวูดนะคะแล้วก็ปูนของเราเนาะ
นะครับ คอนวูดทั้งหมด ครับ เราจะเดินท่อน้ำไว้ด้านใน
อืมค่ะ
แล้วก็เปิดรถ
อ่าเปิดรถ
จะได้ไม่ต้อง
จะได้ไม่ต้อง
เปลืองคนมายืน
ใช่ค่ะโอ้มันสุดยอดเลยค่ะพี่ของของผู้สูงอายุว่ากันเถอะผู้สูงอายุนะคะ
นะครับ ผู้สูงอายุคนพิการ
ใช่ของคนพิการก็จะมีมีราวให้จับเนาะ
มีมีแรงขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ไป
ห้องน้ำ
ไปสำราญก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปสำราญนิดนึงเดี๋ยวมา
ป้ายตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เอ่อเราได้รับรางวัล Thailand Energy Award
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือจากอาเซียนนะครับที่เราส่งประกวดนะ
อืม อืม ค่ะ
ในเรื่องของด้านการอนุรักษ์พลังงานนะครับประเภทอาคารสร้างสรรค์
อืม
ครับผม
นะฮะ
อืม
ก็จะเป็น
สุดยอดเลยอ่ะ
จะเป็นอาคารที่อนุรักษ์พลังงานนะครับ
ค่ะ
นอกจากสวยแล้วยังประหยัดประหยัดพลังงาน
ใช่
อันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างคะพี่
ข้างล่างเราก็จะมีนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
ของรัชกาลที่เก้าของเรา
ค่ะ
นะครับ
ไปแล้วข้างบนไป
ข้างบนดูได้ไหมครับ
ขึ้นไปชมกันดีกว่า
ข้างบนขอดู
เอ่อกระจกรอบทิศทางนะคะ มีระเบียงนะโอ้ยขอไปดูข้างนอกนิดนึงค่ะ โอ้โห terrace สุดยอดไปเลยค่ะ
ลมดีวิวดีว่ะ
เมื่อประมาณโอ้สี่ห้าปีแล้วค่ะพี่ขวัญชัยก็ก็ยังสภาพนี้อยู่เนาะเพราะว่าจริงๆผลิตภัณฑ์จากปูนอินทรีย์เนี่ย ไม้คอนวูดจากเราเนี่ย แทน
แรง
แทนซีเมนต์ได้เลย ได้ความสวยงามด้วยและก็ยังแข็งแรงในในในแบบของปูนซีเมนต์แต่ว่าได้ความสวยงามในรูปแบบของไม้
ของไม้ ใช่ ของไม้ ใช่แล้ว
เนาะมันได้ได้ feeling ได้
ได้ feeling
feeling ของความเป็นไม้นะคะ
ทนแดดทนฝนครับ
เนาะ ทนแดดทนฝนโอ้มันสุดยอดเลยนะเอางั้นเรารื้อบ้านเลยดีกว่า เรารื้อบ้านแล้วเราเอาไม้คอนวูดเข้าไปสร้างทั้งหลังเลยดีไหมเออ
อย่างนี้เลยดีกว่า ทางเข้า
ตรงนี้ ได้กลิ่นโอโซนสดชื่นมากๆเลย
ครับ
หันหลังไปนี่เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้จุดนี้คืออะไรคะพี่ขวัญชัย
ตรงนี้จะเป็นซุ้มที่จะผ่านไปถึงแปลงเกษตรแล้วก็เป็นโซนของสนามหญ้านะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปที่แปลงเกษตรกันก่อนแล้วกันอ่าครับ
อ่าไปดูแปลงเกษตรกันก่อนว่ามันมี
ค่ะ
ครับครับ
อืม
มีผลผลิตให้เห็นเลย
โอ้
นี่โอ้โหดู
สาธิต
โอ้ยลูกงามนะ
สิ งามมาก
นะครับ
นะคะแล้วเก็บไปทานหรือว่ายังไงคะพี่พี่ขวัญชัย
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บแล้วก็ใครจะซื้อเราก็จำหน่ายที่ร้านกาแฟนะครับ
อ่าค่ะ
อ๋อ
อันนี้ลูกอะไรคะพี่
ในราคาที่ที่ถูกอันนี้บวบครับ
ค่ะ ไม่มียาฆ่าแมลง
อ่าไม่มีเลยครับไม่พ่นยาฆ่าแมลงถั่วฝักยาว
นะคะ ไม่มีเลย
บัว
เหลืองนี่ดอกดาวเรืองป่ะคะ
ดอกดาวกระจาย
อ๋อ
ดาวกระจาย
ดาวกระจายใช่ไหมคะต้องทำแบบบรรยากาศบริสุทธิ์มากจริงๆวันนี้เราดูพยากรณ์อากาศมาฝนจะตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าบุ๊กอะเขาปักตะไคร้มาแล้วแบบแบบปักกับหัวนะพี่เขาปักกับหัวแดดเปรี้ยงเลยนะคะ
อันนี้เป็นแปลงมะเขือ
ต้องขอบคุณเขา
อ่ากับ
มะเขือยาวอะมะเขือยาว
เสือยาว
มะเขือยาวยาว
หรือมะเขือม่วงมะเขือม่วงมะเขือม่วง
อ๋ออันนี้ อันนี้ที่กระม่วงฮะ
นะ
อา
ข้าวโพด่ข้าวโพดม่วงครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดม่วงโอ้
อ่
ม่วง
ยจริงๆไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยครับ
า จะเป็นจุด
ถ่ายรูป
สวยงามมากเลยอ่ะ
นะครับ
เอามือถือมาปะคะ
เอามาครับเอามา
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
มาแต่สวยงาม
แอปเด็กนิดนึงนะนี่ไงคะเจอแล้วต้นไม้ต้นของบุ๊กนะคะนะคะ
จื
บอมแบก อะไรอ่านว่าอะไรเธอบอมแบกไซบ้า
ใส่บ้านเลย
ไซบาเอล นิดนึงนะคะเพราะว่าบุ๊กบอกว่าอยากลอง
ที่ผ่านมาหนามหลุดลูก
น้ำหลุดลุ่ย
แสดงว่ามีคนมาปีนเยอะ
มีคนมาปีนบ่อยอะพี่
แสดงว่า
มีคนมาปีนบ่อยนะคะ
เลย
อ่ะบุ๊กอ้าปาก
ปลานะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือปลาคาร์ฟ
เฮ้ย
ปลาคาร์ฟไม่มี
อ่า
ว่า
ตัวเมียเลยใช่ไหมครับมีแต่ปลาคาร์ฟ
ไม่ใช่แล้วครับพี่สีสวยมาก
นี่เป็นกังหัน wind turbine
วินทบายค่ะ
wind turbine เราจะมีหกตัวไล่มาจากมุมนู้นเลยหน้าสวนนะครับเข้ามาตอนนี้เราจะมีห้ากิโลวัตต์หนึ่งตัวก็คือตัวใหญ่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็จะเป็นหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ
อืม
เอ่อถาม
อันนี้คือนำพลังงานมาใช้ในสวนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อืม
คือเราเป็น On grid นะครับเราพ่วงต่อไปยังสายของลายของ
ค่ะ
การไฟฟ้าครับผมแล้วเราก็จะได้ส่วนลดจากการไฟฟ้าเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบห้า
อืม อืม
โอ้
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นสวนต้นแบบจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่า ท่านไหนที่แวะผ่านมาเจอพี่ขวัญชัยก็ทักทายได้แล้วก็อยากทราบรายละเอียดอะไรก็ ถามพี่ขวัญชัยได้ตลอดเวลานะคะขอ
ครับยินดีให้โทรศัพท์ของผมจะอยู่ในเพจอยู่แล้ว
อ่าคนสำคัญที่สุดนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้อ่า
สำหรับ อ่าเป็นใครครับเนี่ยพี่ตา
ที่ทำให้มีสวนขึ้นนี้ขึ้นมา
ที่ทำมีส่วนขึ้นให้มีส่วนนี้เกิดขึ้นมานะคะก็คือบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนหรือปูนอินทรีย์ของพวกเรานะคะที่ได้สร้างสวนดีๆสร้างพื้นที่สีเขียวสร้างอะไรนะบุ๊กปอด
ปอด
ปอดให้กับชาวสระบุรีทับกวางแล้ว
ชุมชน
ครับ
วันนี้นะคะก็เต็มอิ่มจุใจนะคะ
ใช่ครับผม
กับสวนมิ่งมงคลนะคะแล้วก็เราได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับ สวนมิ่งมงคล
มีสถานที่หลายที่เลยนะ
ใช่ในส่วนต่างๆขาดไม่ได้เลยต้อง
ต้อง ขอบคุณพี่เขามากๆนะ
ขอบพระคุณพี่ขวัญชัยมากๆเลยนะคะพี่บุ๊ค
ครับ ลันลาลันลา ต้องลันลาด้วย
ใช่ทำไมถึงมี คิว อาร์ code
ไว้ส่องดูว่าอันนี้ปุ๊บต้นนี้เป็นมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะ
อ่า เขาเรียกต้นชงโค
ชงโค
ชงโค
เดี๋ยวต้องลองกดดูหน่อยนะครับมันเข้าไปไหนเนี่ยเห็นดูสิ
เออ จะบอกว่าต้นไม้นี้อะไรยังไงเปิดชงโคปุ๊บออกมาเป็นหน้าบุ๊กเลย
อ่ายังไงอะไรยังไง จุ้ย
เฮ้ยชงบุ๊กไม่ใช่
นี่ไงเข้าวิกิพีเดียเลยเนี่ยปุ๊บเข้ามาเนี่ยมีดอกให้ดูด้วยนะดอกอยู่ข้างบน
อ่าโหมันด้วยเออแต่ก็นี่ไงนี่ไง สีชมพูใช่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 
ฉะนั้นเนี่ยมาเดินดูในสวนนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะ
ใช่ใช่
ดูว่าแต่ละต้นมีความเป็นมายังไง
ใช่แล้วมันเป็นเหมือนกับแหล่งเรียนรู้เลยนะ เราก็มาถึงแล้วนะคะร้านไก่ย่างทิพรสนะคะ
ไก่ย่างทิพรส
ใช่ที่แก่งคอยร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเขาเรียกร้านรับแขกเลยของเมืองสระบุรีแล้วก็ละแวกโรงปูนเนาะ
ร้านรับแขก มัน
เดี๋ยวเด็ดยังไง
เดี๋ยวตามเขาไปดูกัน
เราไปดูกันเราตามเข้าไปดูกันหิวแล้วหิวยัง
ใช่ หิวละหิวมากเลย
เมื่อกี้ เอารสอะไรคะรสอะไรคะ อืมน้ำปลาร้ากระเด็นใส่หน้า
ของขึ้นแกของขึ้นของขึ้น
เดี๋ยว อืมกลิ่นปลาร้ามันหอมมากเลยนะคะ นี่ น่ากินไหมล่ะ อ่ะให้บุ๊กเป็นคนแนะนำ
อ่ะอันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าแซ่บๆอ๋อเมื่อกี้ที่ไปตำมาใช่ไหม
อันนี้ ใช่ที่พี่ตามไปตามมาอันนี้แล้วก็อันนี้หมูตกครก
ก็แซ่บมากเลย หมูตกครกนะคะ
หมูตกครก
มันตกครกแล้วมันยังไงคะเนี่ย
คือเขาทำตกแล้วเขาเอามาใส่เอาไม่ใช่
อ๋อโอเค หยิบมาจากพื้นเลยใช่ไหมโอเค
หยิบมาจากมือเลยอ่ะ
อันนี้เป็นส้มตำไทย
ส้มตำไทย อ่าในสูตรเบาๆ diet diet หน่อย
เบาๆไดเอทแบบไม่มีน้ำตาลจ้ะ
ไม่มีน้ำตาลไก่ย่างอันนี้ขึ้นน่าจะเป็น
ไก่ย่างอันนี้อันนี้อันนี้คือ
signature ของเขานะ signature
ตา signature ตัวชูโรงชูโรง
ใช่แล้วก็มีเนื้อแดดเดียวมีเอ่อไส้กรอกอีสาน
นะ วันนี้ที่ คุณสาร
คุณสาร
พูดอีจะไม่เพราะ
อ๋อคุณสารคุณสาร
เขาเรียกว่าไส้กรอกอีสานถูกแล้วจ้ะโอเค
ไส้กรอกอีสานแล้วก็เป็นหมูแดดเดียว
และสุดท้ายก็ อ่าโอเคก็อาหารเยอะแยะเลยอ่ะลองชิมกันดีกว่าแต่ละจานเนาะ
เดี๋ยวลองมาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นะที่รอปูปลาร้าก่อนเลยเนี่ย
อื
ว้าว ลองชิมฝีมือพี่ตาลนี่
ม แต่ว่าเด็ด อะไร
อืมอร่อยครับ คุณพี่ตาลไม่เคยตำมาก่อนป่ะเนี่ย
ไม่เคยตำ แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืมเดี๋ยวเราขอชิ้นที่มันไม่ค่อยมันนะฮะ
อืม
นะไก่ย่างไหนเขาบอกไก่ย่างนี่เขาหมักแบบข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะบุ๊ก
ชาติโอเคเลย
อร่อยมาก มันมีของดังที่ไม่แวะไม่ได้จ้ามันคือ
อ่า มันคืออะไรครับ
สายแดนพับสติ๊กกะหรี่กะหรี่พับ
พับสติ๊ก คุณต่อยมันคืออะไร อะไร
ไม่ใช่
อะไรนะมันคืออะไรนะ
กะหรี่กะหรี่พับมันไม่สุภาพนะเธอเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นผับสติ๊ก
อ๋อกะหรี่พับมันไม่สุภาพ พับสติ๊ก
yes
กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บไม่ได้แล้วมัน
ไม่ได้ก็เอาเราไปดูในว่ามันมีรสชาติอะไรบ้างนะคะ
อ่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้างเนาะในนี้หลากหลายมาก
อ่า ยำสาหร่ายนะมีอุ้ยชอบอันนี้อันนี้อร่อย
ไก่หยองพริกเผา
อ่าไก่มีไก่บดสูตรอนามัย ทูน่ามันบดปูอลาสก้า
น่าจะขายดีหมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยง จะเอาอันเนี้ยจะเอาอันเนี้ยร้อยอันไม่ได้นะมันเพราะว่าอะไรเพราะมันหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวนะ
เอ้ย น่าฟินน่าฟินน่าฟินจริง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เลยค่ะอร่อยมากอืม มาถึงแล้ว ร้าน โรงสี
เออ ไฟ
เทพประสิทธิ์เออ
จริงๆอันนี้คือเขาเป็นโรงสีเก่า
แล้วก็นี่นี่เธอดูนี่นี่นี่ ที่เผาใช่ค่ะ
แล้วเอามาทำเป็นร้านกาแฟ
อ่าใช่ปะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อันนี้อะไรนะครับเนี่ยเป็นกาแฟ signature เหรอครับเนี่ย
ใช่มาชิมกาแฟนะคะฝั่งเขาว่าไม่หวานแต่ว่ามันออกหวานนิดๆเห็นเจ้าของร้านบอกว่าใส่วุ้น
กาแฟดำก็อเมริกาโน่
อเมริกาโน่โอเคไหม
ไม่หวานเลยโอเคนะครับ
หอมไหมกาแฟหอมไหม
หอมหอมหอมกาแฟนะเออ
ใช่ไหมแล้วเขามีขนมเบเกอรี่เขาบอกเขาทำเองนะเค้กส้ม
เค้กส้มหน้านิ่มอันนี้อันนี้ช็อกหน้านิ่ม
หน้านิ่มอ่า อ่าลองสิลอง
อันนี้บราวนี่บราวนั่น
บราวนี่บราวนั่นบราวโน่น
เออบราวนี่บราวนั่นบราวโน่น
เบานี่ไงเบานี่ไม่ใช่เบานี่เออเบา
บราวนี่ เดี๋ยวชิมสิ
อืม
ใช้ได้อยู่นะกินกับกาแฟ
อืม
บรรยากาศร้านก็สบายสบาย
อืม
เรามาวันธรรมดาด้วยคนก็เลยน้อยหน่อย
น้อยหน่อย
มีบรรยากาศริมน้ำด้วย
ใช่ข้างหลัง
เนาะริมน้ำ
ก็มีรูปภาพถ่ายเนาะซึ่งเป็น
อนุสรณ์เก่าๆโรงสีเก่า
ภาพถ่ายโรงสีเก่านะคะ เจ้าของน่าจะเป็นเจ้าของโรงสีมาก่อนปะรุ่น่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยปะ
ๆใช แล้วก็มาปรับปรุงเป็นร้านอาหาร
อ่าแล้วมาปรับปรุง แล้วก็เป็น อี พี สองแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็น อี พี สามนะคะซึ่งยังไม่บอกว่าไปไหน
อ่า ยังไม่บอกว่าจะไปที่ไหน
เพราะถ้าบอกก็ไม่ตื่นเต้นถูกไหม
ถูกแล้ว
นะเห็นพวกเราสองคนเมื่อไหร่ต้องพบกับรายการ
คู่ซ่า
พาตะลุย ใน episode ต่อไปนะคะแล้วพบกันค่ะ
ครับ คู่ซ่าพาตะลุย